นี่ครับผมเจอแกนะครับผม hyperg กับ JAVIS ครับผมแล้วคน freestyle my beat นะครับ ใครก่อนดี
เอาไปจีก่อนเลยพี่กาวเลยพี่
เฮ้ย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 อ่าอ่าอ่า Yeah, I'm in J J with J V and B five Hyper G also Six Summer Audio B J and the motherfucking bad bitches in the here. uh, we out here getting smoke แล้วแต่มึงจะเลือก smoke Vape or pen or kush or dab อ่าแต่กูนะ hash อ่า get the money อ่าพอดูดปุ๊บไม่กินเหมือนกับ honey หวานเจี๊ยบ Oh yeah, we out here party, we party, yeah, and Hyper G next. อ่า baby.
อยู่ไหน
อ่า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 
One two three
อยู่กับ hyperg Getting getting steady อยู่ที่jatujakstreetconcert hyperg
เฮ้ย
มีดิมีดิ
เฮ้ยเฮ้ย
มีดิมีดิ
มีอะไรมีอะไร
Getting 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 steady ตอนนี้อยู่กัน hyperg ทฤษฎีทฤษฎีพวกกูไม่มีหรอกมีดิ G
ไม่ต้องกลัวกูให้อยู่เพื่อน
โอเคโอเคเจ้า Let's get it.
อ่าอ่าอ่าเอาไง เอาไงดีอ่าอ่าคิงซันดี้ hyperg เอ้ยอ่าไทยแลนด์โนหนึ่ง
กาญจนบุรีเขามีล่องแก่ง ถ้ามึงแรปอย่างเงี้ยนะนู่นน่ะ กลับไปเลยปะขอนแก่น
อ่าอ่าโนหนึ่งเป็นหนึ่งเฮ้ยเฮ้ยหนึ่งสองสามเฮ้ยเฮ้ยสี่ห้าหกเฮ้ยมึงอย่าลงมึงอย่าลงฮะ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 ตอนนี้ฟรีสไตล์เขาบอกว่าตาม feel เออเอออยู่กับกาฟิลเออซิกซัมเมอร์ออดิโอเออเออคูเฮ้ยเฮียอะไรวะพูดอะไรวะเฮ้ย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 เออ freestyle on my beat beat มันเริ่มหมด beat มันเริ่มจบอ่าไอสัตว์กูรัวจนกูหมดอ่าอ่ากูไม่รู้ว่าอะไร work แต่ว่าเพื่อนกูกันเนอร์เน็ตเวิร์ก
เฮ้ยกับฟิวว่าไง
เอาแล้วไงเออเออกูไม่รู้ กูไม่รู้ พูดพร้อมกัน กูไม่รู้ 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 ใครเล่นอยู่ ใครเล่นอยู่
กูไม่รู้
ใครเติม
กูไม่รู้
ใครดูด
กูไม่รู้
ใครเมา
กูไม่รู้
ใครอยู่ ใครเมา กูเป็นใคร
ไม่รู้ เอามุกล็อกหน่อยมุกล็อก
มุกล็อก มุกล็อก มุกล็อก
ในกระเป๋ามีอะไร
มุกล็อก ในกระเป๋า กูมี กูมีอะไรเดี๋ยวเท้าความก่อนอ้อกูฟังเพลงล็อก หน้ามึงอยากโดนบล็อก ระวังจะโดนล็อก ในกระเป๋ากูมี เออเป็นก๊อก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 ไปใครเอาบีไป
บีไฟ
ว้าว shit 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 ว้าวโอเคก็ตอนนี้เมาเมาอยู่กับพวกเราเราแก๊ง ฟังหยบกูกูตอนนี้กูในแก๊ง
ฮะ
ตอนนี้ก็ไม่ได้แบงแบงไอสัตว์แบงเข้าไม่แชงแชงแชงไอสัตว์คืออะไรวะแชง
โอ้ เอาเอาเอา
โอ้ไม่เอาได้ไหมไม่เอาแล้วกูมาแล้วกูมาแล้ว
อ่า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 เอากูก็ได้ไอ้หลังกูก็ได้โอเคโอเคอ่ะกูฟรีสไตล์จะเอาอะไรไหมอ่ะที่กูแรปกันหมดเนี่ยมึงจะตัดลงไหม
เฮ้ยตัดต่อวีคนี้มี JAVIS ปะวะ
ฮะกูไม่รู้ coolkids อ่ะฟรีไปหลายทีตัดออกไม่มีกูสักนิดเออเออเออเฮียเอาไงดีอ่ะอ่ะเพชรกูมันโคตรจะแรงเพชรกูมันโคตรจะแพงอ่าอ่าอ่าอย่าลืมไปฟังกำแพงกำแพงพี่โป๊ต coolkids กำแพง
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
Pussy boys bugging, I'm pesticide, Balenciaga for a tablecloth, formaldehyde. She jacking me off, Mister and Missus Hyde, budget Kylie Jenner lips the way I left them. Pull my pants down in front of twenty thousand people. Athletics, ath- I, I was in athletics first class and I got straight to the bag. Heading to the school on the bus. She a succubus. <laughs> one three seven numbers on the board, talking about shows and nothing more. Uh, P M S, S M D, L F G, S T F U, S M D, bitch, bitch, bitch. That's a good one. Uh, <laughs> what about, I got a mortgage and that's one more than you, bitch. Full stop. Leave a pause. There it is. Uh, Age of Empires, more like Age of the Baby slash cheat codes mod shit. This shit's too easy. Girls in my pants. I don't even understand what I was saying there.
Okay.
Uh, Tiger front cover magazine. My mom put it up in her living room. A six six year deal. I'm gonna make moccasins. I don't give a fuck.